หลายๆคนนะนะก็ มีทั้งมือใหม่มือเก่าหลายๆมือเลยแล้วตอนนี้กิจกรรมมันทำมันแจกนักเตะเยอะมากนะต้องบอกว่ามันแจกแบบฟรีๆเยอะมากใน โอ วี อาร์ สูงๆนะครับแต่วันนี้ผมจะมาทำนะครับนักเตะนะครับที่สามารถเอาไปเล่นได้ในแรงใหญ่ๆในราคาที่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับและนักเตะที่เห็นอยู่ตอนนี้คือนักเตะที่ผมคัดมาแล้วคัดมานี้ไม่ใช่ว่าตัวที่เก่งที่สุดนะเป็นตัวที่สามารถเล่นได้แต่ว่ารวมๆในในสนามเนี่ยทั้งหมดทุกตัวเนี่ยมันรวมแล้วไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับถ้าอยากเกินนิดหน่อยก็มีตัวเลือกให้เยอะเลยนะครับเยอะเลยแหละนะครับอ่ะสำหรับมือใหม่แล้วกันนะเพราะว่ามือใหม่ๆเขาคงเล่นกิจกรรมแล้วก็อาจจะเติมด้วยหรืออะไรด้วยอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าอยากได้แบบเอ้ยนักเตะเม็ดส้มแล้วก็เอาไปเล่นเลยเอาไปเล่นได้ทั้งสองโหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเลือกตัวอะไรมาบ้างนะครับ อ่ะ และนี่คือตัวที่ผมดักซื้อไว้ได้นะครับนี่คือตัวทั้งหมดที่ผมดักซื้อไว้ได้ก็ซึ่งเป็นตัวสุลต่านอดีตสุลต่านทั้งนั้นนะครับเป็นอดีตสุลต่านทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกทีละตัวเลยว่าทำไมผมถึงเลือกนะครับตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มานะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกที่ผมดักซื้อได้ก็คือกุลิตนะครับและแน่นอนนะกุลิตนี่คือ ทุกคนจะต้องใช้อ่ะผมบอกเลยกุลิตนี่คือแทบจะทุกร่างนะครับกุลิตแทบจะทุกร่างใช้ได้หมดทุกร่างด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็ตามนะครับและนี่คือตัวแรกที่ผมเลือกใช้นะครับในราคาหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับก็คือเกือบ สองร้อย เอ็ม แล้วนะครับตัวแรกนะครับตัวที่สองซึ่งเป็นสุลต่านอีกตัวแล้วเป็นตำแหน่งอ่าเป็นตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู แล้วเล่น เอส ที ได้แล้วเป็นครองตำแหน่งที่เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและดีมากที่สุดก็คือชิโนล่านะครับไม่ว่าจะร่างไหนแบบโอ้โหมันโกงแทบทุกร่างเลยนะครับแล้วก็เก่งนะครับทั้ง Manager และ Head to Head นะครับนี่ตัวที่สองผมจัดไปนะครับและ แอล บี ตัว อ่า แอล บี กับ อาร์ บี นะครับสองตัวนี้คือผมใช้บ่อยนะครับปัจจุบันหลายๆคนก็อาจจะเห็นผมใช้ อาร์ บี เป็นฟิมปงนะครับผมเลือกอ่าฟิมปงไปเพราะว่าผมชอบนะครับแต่ว่าตัวถ้าเกิดเล่นแล้วรู้สึกว่าดีกว่าหรือว่าอ่าในนักเตะตัวเล็กหรือว่าตำแหน่งนี้นะผมว่าคาฟูเป็นไปได้กว่านะครับสำหรับอ่าใน โอ วี อาร์ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดวี่แน่นอนนะมันเก่งทุกร่างนะครับแต่ว่าร่างนี้ผมเอาเพราะว่ามันราคาถูกมากนะครับที่ เจ็ดสิบสี่ เอ็ม เองนะครับเจ็ดสิบสี่หน่อยๆดักซื้อดีๆนี่ได้ ห้าสิบ เอ็ม เลยนะครับสำหรับเดวี่นะครับแล้วก็คาฟูนะครับเลือกเป็นคาฟูคาฟูแพงหน่อยแพงหน่อยแต่ว่าทำให้หลังมันแน่นแล้วก็เติมเกมลุกได้ดีนะครับผมบอกเลยว่าคาฟูมันสำคัญมากนะครับ มาดูในส่วนของกองหลังสองตัวครับเป็นเนสต้ากับสตัมป์ทำไมถึงเลือกตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันราคาถูกมั้งนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่เหมาะสมที่สุดแล้วที่ผมจะเลือกมาเป็น ซี บี กองหลังนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง เม็ดส้มนะครับ ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสิบหก และก็ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ซึ่งราคาสูงไหม ยังอยู่ในงบอ่ายังอยู่ในงบและได้ตัวที่สามารถเล่นได้จริงนะครับ สตัมเนต้าเล่นได้ทั้ง Head to Head และ Manager นะครับ มี ซี บี หลายตัวที่น่าสนใจกว่านี้ แต่บางตัวเล่น Manager ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เล่น Manager ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Head to Head ก็อยู่ที่เราบังคับนะครับ เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้ได้ทั้ง สอง โหมด Manager และ Head to Head นะครับ อ่ะอาจจะนานหน่อยนะครับกว่าที่จะไปลองเล่นกันนะครับ อยากให้ฟังรายละเอียดว่าทำไมถึงเลือกนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับให้แต่ละคนบางคนก็มีเกินพันห้าพันหกอ่ามีเกินมานิดหน่อยก็สามารถอัปเดตเป็นตัวอื่นได้นะครับ และกองกลางนะครับเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม อีก สอง ตัวก็คือ ผมจะใช้ตำแหน่ง ซี เอ็ม เนี่ย อ่าสองตัว แล้วก็เอา ซี เอ็ม เนี่ยมาเล่น ซี ดี เอ็ม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมเลือกเป็นอ่ามาติอูสนะครับไปยืนคู่กับกุลิตนะครับเมื่อกี้เลยนะครับ เนื่องจากเขาเป็นตัวที่สามารถเล่น Head to Head และ Manager ได้ดีมาก ได้ดีมากเลยนะเพราะว่าหลายคนเคยใช้และลองมาแล้วในร่างของ ที โอ ที เอส ร่างนี้เอ้ย ที โอ ที วาย ร่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นอ่าตัวที่ถูกที่สุดแล้วก็คุ้มค่าที่สุดแล้วก็คนนิยมใช้มาตลอดก็คือวิเอล่าผมเอาตำแหน่ง ซี เอ็ม มาเพื่อจะไปจับยืน ซี ดี เอ็ม โดยนี้ยืน ซี ดี เอ็ม เก่งนะครับ ในร่างของ ซี เอ็ม ร่างนี้นะครับ ก็ราคาถูกที่สุดแล้วในราคาที่ สี่สิบเจ็ด ล้าน M นะครับ และประตูที่แบบครองตำแหน่งยาวนาน และน่าจะเป็นประตูตัวเดียว ร้อยเจ็ด เลยมั้งที่จะใช้การอัพ stat เป็นการอัพสายลุงซึ่ง ขึ้นมาบวก สองร้อย ถ้าเป็น โอ วี อาร์ ปัจจุบันก็น่าจะอยู่ประมาณ ร้อยอ่า ร้อยสิบห้า ประมาณนี้นะครับ ร้อยสิบห้า ได้เลยนะครับไปแข่งได้เลยไปสู้ได้เลยนะสำหรับ ดี เค อาร์ ร่างนี้นะครับ ที โอ ที เอส นะครับ และกองหน้าตัวสำคัญตัวฉกาจต้องบอกว่าอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวก็คือรูนี่นะครับผมได้รูนี่มาแล้วก็ตอนนี้อ่าไปรวมอีกตัวหนึ่งก็คือซาร่าตัว ร้อยเจ็ด นะครับ ซึ่งผมซื้อไปแล้วผมกดรับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปดูนะครับ แล้วจัดทีมแล้วจะบอกอีกทีหนึ่งนะในทั้งหมดนี้ราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับ ย้ำอีกครั้งเดี๋ยวรับนักเตะก่อนแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะที่รับมาในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เอ็ม แล้วก็ซาร่า ร้อยเจ็ด อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนั้นอยู่แค่ ร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม นะครับ หรือ สองร้อยสิบ เอ็ม นะครับ ซึ่งมันพอดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่เราตั้งใจซื้อมานะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดทีมกันก่อนนะครับ อ่า และนี่คือทีมหลักที่ผมเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ขอเปลี่ยนนิดนึงเป็นอ่า สี่สามสาม Holding นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ อ่าใช้เป็น สี่สามสาม Holding ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบัน สี่สามสาม Holding มา และนี่เป็นแผนปัจจุบันที่เราจะใช้นะครับ ในนักเตะที่เราซื้อมาเมื่อตะกี้นะครับ เดี๋ยวไปเราไปดูเอาเข้าทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ อ่าแล้วเราค่อยประเทศกันนะครับ อันนี้คือนักเตะตัวนี้ผมจะไม่นับเลยนะ ตัวนี้ไม่เกี่ยวเลยนะ ผมจะเอาตัวเฉพาะที่ในราคา หนึ่งพัน เอ็ม เท่านั้นนะครับ ตัวอื่นไม่รู้เป็นอย่างไรนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวแรกนะครับผู้รักษาประตูนะครับ ดี เค อาร์ นะครับกองหลังมาเนต้านะครับแล้วก็ ซาร่านะครับอ่าเมสซี่นี่ไม่ได้ราคาสูงเกินนะครับเมสซี่ไม่ได้ราคาสูงสูงเกินนะครับใช้ไม่ได้สตัมมา อ่า แล้วก็ตัวไหน มาอีกตัวหนึ่ง ลูนี่ไปอ่าลูนี่ เอส ที แล้วก็ โอ้โห แล้วก็มาคาฟูเนี่ยผมใช้ฟิล์มโปงนะนะฮะผมใช้ฟิล์มโปงล่างยังไม่ล่างสุดนะมีล่างสุดกว่านี้อีกนะครับแล้วก็กุลิตนะครับ อ่ากุลิตมา กุลิตแทนล่างล่างล่างใหม่เลยนะครับล่างใหม่มันแพงอยู่นะครับจิโนล่าไปนะครับจิโนล่าแทนร่างร่างเก่าเลยนะครับเพราะว่าร่างนั้นมันแพงกว่านะมันเกินงบนะครับผมซื้อมาให้นี่เลยครับวิเอล่าไป อ่ากุลิตไปนะครับเดบี้ไปอ่าครบหรือยัง ยังเหลือจิโนล่านะจิโนล่าอยู่ข้างล่าง ปั๊บเข้าไปนะครับอ่า แล้วตัวนะครับตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัว part แล้วก็ตัวที่แลกฟรีหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมมาออกนะครับเนี่ยตัว part ทั้งนั้นเลยนะครับ จริงๆทุกคนก็น่าจะมีถ้าเกิดมีสายเติมนะตัวนี้ก็เป็นตัวกิจกรรมนะเป็นตัวกิจกรรมหมดเลยนะครับก็เอาไว้เผื่อได้นะครับถือว่าเป็นตัวกิจกรรมนะอ่าตอตติก็เป็นตัวฮีโร่นะครับเนี่ยบังโอก็เป็นตัวกิจกรรมนะครับสามารถเอามา เล่นได้ใครที่ยังไม่มีนะครับ ครบยังขาดอะไร มาติอูดนี่ไง ปั๊บเข้าไปนะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เกรดเบลก็ใช้ได้นะเพราะว่าราคาก็ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องเพิ่มงบนิดนึงนะครับ อ่ะเรามาดูทีมกันแบบจริงจังก่อนว่านี่คือทีมนะครับในราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับซื้อจริงนะราคาประเมินทีมมันอยู่นะเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าราคาในตลาดจริงของเรานะครับตัวนี้จะอยู่ในราคาไม่เกิน หนึ่งพัน เอ็ม เดี๋ยวผมไปอ่า ไปอัปเกรดนะครับไปอัปเกรดให้เต็มซะก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในนักเตะทั้งชุดนี้จะเอาไปเล่นจริงได้ไหมเดี๋ยวไปลองดูกันฮะ
สู่การแข่งขันในวันนี้ครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันเริ่มเกมใน
วันนี้อยู่กับผมพินิจปันวงศาและคุณสราวุธพิทูวินิตครับ
ครึ่งแรกนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในทีมที่เราจัดขึ้นและและนี่คือทีมที่เราจัดมามาดูกันซิว่า
วันนี้เราจะได้ดูเกมที่น่าติดตามมากๆนะครับแฟนๆทุกคนรอคอยครับ
จะพอเล่นได้ไหมนะครับวันนี้เน็ตไม่ค่อยรับลื่นเท่าไหร่นะครับก็จะพยายามจะเล่นให้ได้นะครับ
วันนี้เราจะได้ดูเกมที่โบโลญญา จะเล่นกับลิเวอร์พูลครับ วันนี้พวกเราดูในบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเข้าเกมทีไรนี่สะดุดทุกทีเลยนะ
เกมนี้จะเป็นเกมสำคัญเกมหนึ่งที่ทั้งสองทีม
ไปครับ วีล่า
จะต้องใส่กันให้เต็มที่นะครับ
ตัวเทพอดีตตัวเทพครับกุลิตครับเทพตลอดกาลชิโนล่าครับยังได้อยู่ครับ
แฟนน่าจะเชียร์กันมากครับสำหรับคู่นี้ครับ
ส่งเข้าช่องมาที่ลูนี่แล้ว
เวนรูนี่
โดนตัดบอลไปได้ครับจังหวะนี้
โทนี่ครอส
มาครับเดวี่นี่แหละครับคู่ปรับที่เหมาะสมกับจอร์จเบสนะครับไล่ไปครับจังหวะนี้ไล่ไป
จอร์จเบสมาแล้ว
โอ้โหหลอกสวย
โอกาสขึ้นนำแล้วครับ
ยังได้อยู่ครับติดบล็อกหลัง
ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมครับ
แบบนี้ก็แจ่มเลยดีฮะเปิดมุมมาจังหวะนี้ฮะแล้วเปิดโค้งไปที่จิโนล่ามงออกไปได้แล้ว
เคลียร์บอลได้ครับ
โลธาบัจิอุสยังไงครับตอกส้นหนึ่งที เหมือนจะได้แต่ก็โอ้โหแย่งกันเองนะจังหวะนี้ <laughs> เอาละเว้ย
โทนี่โครสมาแล้วครับ
เอาละเว้ยจะหลอนจะหลอนจะหลอนแบบนี้หรือว่าจะไปต่อแบบขั้นเทพ
มาเกมรับทำได้เยี่ยมเลยครับเอาบอลกลับมาครองได้ครับ
ต้องมาดูกันนะ มันอยู่ที่เราบังคับเลยนะ
โทนี่โครส
อืมอืม โอ้โหจังหวะนี้โอ้โหยาย่าตุเล่ตีลังกาสวยเกิน
ยาย่าตูเร่มาแล้วครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับประตูแรกของเกมนี้มาแล้วครับ
โอ้โหสวยจัด
ว่ากันต่อครับตอนนี้ลิเวอร์พูลโดนนำไปแล้วครับ
ไปครับ เวล่า เดี๋ยวต้องเล่นข้างหน่อยแล้ว
โมซาลา
ซาร่ามา
บอลอยู่ที่เดวิดชิโนล่า
มาดิวุฒส่งไปให้คุณฤทธิ์มา
โลธามาเทอุส รุดกุลิต
คุณฤทธิ์ทำไมมันไม่มันไม่เฟี้ยวฟ้าวเลยว่าร่างนี้ นะก็ถือว่าเป็นกลางที่ดีตัวหนึ่งนี่ไง
กาก้า
กองหลังเราตัวบักเอฟนะครับไหวอยู่แล้ว
จอร์จเบส ฟอร์ลันมาแล้ว
ขออย่าหลงก็พอนี่ฮะคุณฤทธิ์ จิโนล่าไป
ชินโนล่า
ลูนี่ลูนี่ตอกส้นนะ skill ติดตัวโอ้โห พลาดครับ
มาแย่งบอลมาครองได้สวยครับ
เข้าใจว่ารูเล็ตนะกะว่าจะหมุนตัวหนีแต่ก็ไม่ได้
โทนี่โครส
กุลิตไป
เดียโก้ฟอร์ลัน
เดวี่ครับ
ยายาตูเร่
แล้วยังไงยังไงโอ้โหจะโดนอีกลูกปะเนี่ย
กาก้ามาแล้ว
ยังได้อยู่ฮะกองหลังถือว่ายังแน่นอยู่นะ
เวนรูนี่
ไปครับซาร่า โอ้โหซาร่าสบายเลยครับตัวร้อยเจ็ดนี่เป็นตัว
ผู้ตัดสินชูป้ายทดเวลาสองนาทีครับ
ที่ผมรักมากเลยนะเราเล่นมานานมากเดี๋ยวรอตัวร้อยสิบห้าเนี่ยจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะครับ โอ้มงกลับได้ไหม ได้อยู่มา
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันครับ
กรรมการเป่าหมดเวลานะครับ ก็ ยอมใจ เปลี่ยนฝั่งซะหน่อยฮะคุณฤทธิ์ดูแปลกๆมาฝั่งเราได้เขี่ยเริ่มเกมครับในครึ่งหลังเดี๋ยวมาดูกันว่าจะ
ไปกันต่อในช่วงครึ่งหลังครับดูว่าลิเวอร์พูลนั้นจะ
พอสู้ได้ไหมนะครับ
พลิกเกมได้หรือเปล่าครับคุณผู้ชม
เวียร่าไปขาฟู ขาฟูยาวไปฮะเปิดโยนไปที่ลูนี่ได้ไหมเอ้าเหมือนจะได้
โอ้โหนิดเดียวครับตรงนี้ตัดบอลได้ครับ
จังหวะช้าไปหน่อยฮะ เกือบเหมือนกันนะ
โมซาลา
ลูนี่โอ้สวยเลยจังหวะนี้เวียร่าต่อเติมน้ำโอ้โห
เอาครับโอกาสจอ เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลได้ประตูตีเสมอแล้วครับ
เรียบร้อยฮะ เวียร่าครับยิงตามน้ำจังหวะนี้ นี่แหละครับขั้นเทพของจริง
โอ้โหลูกนี้ต้องชมเลยครับการเข้าหาจังหวะ
จังหวะจ่ายเข้าช่องมาแล้วต่อเนื่องแล้วนี่ครับซัดตามน้ำด้วยซ้ายฮะเรียบร้อยฮะจากเวียร่า
ยิงประตูครับ เนี่ยครับ ระยะเผาขนแบบนี้ครับไม่เหลือครับ หาช่องว่างได้ดีจริงๆครับได้ประตูไปครับ
สวยงามจัดจัด มาดูอีกสักหน่อยฮะ อ่า
ฟอร์ลันได้บอล
เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรจิโนล่า
กาก้าได้บอล ดีลอเรนโซ
ได้อยู่ไหม พลังงานนี่ก็ยังเล่นได้ยาวๆนะยังไม่มีใคร
บอลอยู่ที่ยายาตูเร่
อ่อนแอ ก็ถือว่าเลือกตัวมาได้ลงตัวพอสมควรในงบประมาณนี้นะครับ
กาก้า ดีลอเรนโซ กาก้าได้พาขึ้นมาครับเพื่อนก็มี เติมด้วยโอกาสนำมาแล้ว
โอ้โหจะ skill ขนาดไหนก็ไม่ผ่านกองหลังเราฮะสตัมป์เราหนืด หนืดสุดๆไป
ชิโนล่า
โอ้โห วิ่งตัด
ลิเวอร์พูลเสียบอลครับ
ไปวิ่งตัดหลังเขานะ ส่งมันเลยไม่ไม่พ้น
โอกาสขึ้นนำมาแล้ว
เฮ้ยโดนอีกแล้วเดี๋ยว ไฟครับเวล่า ลูนี่จิโรล่าเหมือนจะหลุดนะยาวไปเลยได้ไหม
ชิโนล่า
โอ้โหความเร็วยังไม่ทันกาก้าฮะ
เข้าสู่ช่วงยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ
หลบก่อน จ่ายเข้ากลางมาที่กุลิตแล้วกุลิตไหลตามน้ำมาถึงซาร่าซาร่าไหลตามที่ลูนี่ขอยึกหนึ่งทีแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหติดแล้วโอ้โห
ซาร่ามาแล้วครับ โทนี่โครส
จังหวะหน้าประตูเสียวหวัดเสียว
จอร์จเบส เดียโก้ฟอร์ลัด
เอาแล้วครับมา
จอร์จเบส
เอ้ยผ่านคาฟูยากอยู่ลิเบอรี่
บอลอยู่ที่จอร์จเบส เวลาเหลือไม่เยอะนะครับบุกช่วงนี้ถ้าทำได้มีโอกาสชนะครับ
มันรู้ว่าผ่านคาฟูยากมันเข้ากลางเลยเว้ยอ้าวพลาดแล้วฮะ ต้องพลาดแบบนี้ก็ต้องโดนเนี่ยฮะ ลูนี่ไปฮะ โอ้โหจิโรล่ายาวเลยครับแบบนี้ ได้ไหมไม่น่าทันโอ้โหกดไม่ติดว่ะ
ชิโนล่ามาแล้วครับ มาเทสมาแล้ว
ไหลตามน้ำลูกนี้คุณฤทธิ์ไหลมาอย่างนี้ซาร่าเอาเข้าเท้าซ้ายแล้วเรียบร้อยฮะ
โอกาสนำมาแล้ว โอ้ยต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์พวกเขาได้เปรียบสุดๆนะครับเหลือเวลาอีกไม่มาก
โอ้โหเป็นจังหวะที่ ตั้งท่าก่อนยิงครับจี๊ดจ๊าดมาก
และตอนนี้พวกเขาขึ้นนำไปแล้วสุดยอดครับ
โอ้โหจังหวะแบบ
ครับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะยิงลูก
ดูฮะ นี่ฮะหยุดหลอกหนึ่งทีแล้วก็
โอ้ปั่นได้อย่างสวยงามมากๆครับ
สับนิ่งๆด้วยซ้ายฮะแล้วเป็นลูกขึ้นนำเลยนะทุกคนนะ
แม่มุมดีครับเข้าประตูอย่างยอดเยี่ยมครับ
มาดูกันในต่อกันในเกมนะครับแล้วก็
ยังมีอะไรให้ตามกันครับแม้ว่าจะช่วงท้ายเกมกับประตูที่โอ้โหโอกาสมาครับ
พลังงานยังเหลือฮะ โอ้โหเปิดโยนล้ำหน้าปะเนี่ย มันล้ำหน้านะหนู
โอ้น่าเสียดายนะครับกับโอกาสที่จะเป็นประตูครับโดนธงล้ำหน้าไปก่อน
ดูภาพช้าล้ำหน้านะ ดูภาพช้ายิงไม่ได้ก็ดูภาพช้าล้ำหน้าไปก่อนนะจ๊ะหนูนะ อ่ะ มาดูกันสิว่าจะแก้เกมไหวไหมนะนาทีเก้าสิบแล้วไม่น่าทันแล้วก็บอกแล้วว่าทีมนี้มันสุลต่าน
นาทีสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม
มันเอาอยู่นะครับ
จบเกมโบโลญญาเป็นฝ่ายแพ้ในเกมนี้ครับ
ก็จบลงฮะสองประตูต่อหนึ่งฮะสำหรับอ่าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
วันนี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายแทนนะครับพวกเขาแพ้ด้วยผลต่างแค่ประตูเดียวแต่ดูว่า ก็มีข้อผิดพลาดเยอะครับในแดนกลางด้วยโดยเฉพาะในแนวรับครับ
แล้วก็ ทีมนี้ ในงบประมาณราคาไม่เกิน
ต้องปรับปรุงกันต่อไป
หนึ่งพันห้าร้อย ถือว่าสุดยอดอยู่นะทุกคนนะ
มาโชว์ฟอร์มให้ดีครั้ง
นี้นะครับสำหรับนักเตะทีมนี้ผมต้องบอกเลยว่าเล่นได้นะสำหรับมือใหม่ที่กำลังไต่แรงนะครับผมว่าเอาไปเล่นเริ่มต้นเนี่ยโอเคเลยนะครับถือว่าใช้ได้สามารถไต่ไปขึ้นหนึ่งแรงแดงสองดาวสามดาวพอเล่นได้ในโหมดที่เรสนะ manager ก็ ต่ำกว่านี้ลงมาหน่อยก็พอใช้ได้เลยนะครับนะจากที่ทดลองดูนะครับ ก็ ส่วน เฮด ทู เฮด นี่ก็อยู่ที่ฝีมือคนเลยนะครับถ้า โดยรวมแล้วถือว่าปานกลางประมาณหนึ่งนะครับในงบที่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม ก็สามารถเล่นตัวแบบเก่งๆตัวอวตารได้อย่างเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์เยอะๆนะครับใครที่มีตัวนักเตะที่ว่าเฮ้ยเก่งแบบเป็นอวตารหรือว่าเป็นตัวบั๊กอะไรอย่างเงี้ยก็นำเสนอมาได้ผมจะไปลองเล่นดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ